มาทุกคนรอบนี้นะครับภาค2นะครับเมื่อกี้เราตาย โหปืนคุณนี่คือแบบซื้อมาไม่แบ่งผมเลยเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวผมไปเอาทองดีกว่า
เอาวันนี้เลยอ่ะ เอาไปเอาทองเลยอันนี้เดี๋ยวรอเลย
แต่มันซื้อปืนไม่ได้อะดิ ผมขาดอีก5 บาทเอง
เดี๋ยวผมซื้อเดี๋ยวผมซื้อถ่านให้นะครับ เดี๋ยวผมซื้อถ่านให้ได้ไหมครับ
เราต้องรอตอนกลางคืนก่อนไหม
เดี๋ยวผมซื้อถ่านให้ได้ไหมครับ
ซื้อสิ
อุ้ยรอบนี้มี pickaxe ด้วยอ่ะเสียดายมากเลย
เดี๋ยวผมจะไปซื้อ pickaxe
ขุดของให้ไวขึ้นขุดรอบเดียวได้เลยอ่ะ ถ้ามึงกดค้างนะขุดรอบเดียวได้เลย
ใช่
เดี๋ยวผมเอาถ่านอะไรใส่กันนะ
แล้ว pickaxe คือมันตีซอมบี้ได้แรงมากๆเลยใช่ไหม
ใช่ ผมใส่ถ่านไปแล้วหนึ่งอัน
ขวานโอ้โห
มีถ่านด้วยนะ
ว้าว ดีอยู่นะ ผมซื้อหมวกไฟดีกว่า ทุกคนตอนนี้ผมมีไฟติดตรงหัวแล้วนะ
เรียบร้อย
ตอนนี้ผมมีไฟติดตรงหัวแล้ว
ซื้อแบกมายัง ซื้อถ่านมายัง ถ่าน
จะซื้อถ่านได้ไงเราผมเหลือตังค์10 บาทอะ
อ้าวตายละ
ผมซื้อหมวกไฟมาด้วยไงตอนกลางคืนไม่เห็นอะไรเลยทุกคน
นี่ก็ต้อง
ขี่ไปก่อนให้ออกข้างนอกมันจะได้มืดเร็วๆจอดตรงนี้แหละ ต้องรอให้มืดก่อนเดี๋ยวเราเข้าไปใน safe zone
เรามาเตรียมรออยู่ข้างนอกเลย
ไม่เดี๋ยวเราดูเวลาให้
โอเคเดี๋ยวผมเข้าไปข้างใน safe zone
ตอนนี้11 โมงอยู่นะ12 โมงแล้ว ขึ้นไปอยู่กับทหารเลยปลอดภัยสุด
ยกเลิกได้เหรอ
รอเวลานะครับรอให้มันมืดก่อนเดี๋ยวพวกเราจะเอาเชื้อเพลิง ถ้าเราเจอหมู่บ้านเราจะแวะนะครับเพราะว่าให้ไอบีมันยิงซอมบี้นะครับ เฮ้ยบ่ายโมงแล้วบ่ายโมงแล้ว บ่ายสอง
ผมเจอก้อนเชื้อเพลิง
เอามาเอามา
แค่เป็นมึงเคยเห็นมึงไม่ขออภัยด้วยนะครับ
ฮะ เจออะไรนะ
ผมเจอคุณเคยดูไอ้คาร์บอยใช่ไหมครับ
คาวบอยยังไง อ๋อมันคือก้อนหญ้าเหรอ
ที่ว่ามันจะต้อง ใช่ครับ
เอามาสิ
เป็นเชื้อเพลิงได้
นิดหน่อยใช่ไหม
แน่นอน
คุณเอามาก้อนหญ้าน่าจะเป็น achievement ได้ ปล่อยเลยเดี๋ยวผมเอาไปใส่เอง ทำไมมันเข้าไม่ได้ทุกคน
นั่นเกินไป
ถ้างั้นผมต้องใส่กระเป๋าก่อน
ฮะ
นี่ไงได้แล้ว แล้วคุณเอากระดาษออกทำไม
เดียว ก็นึกว่าคุณจะเข้าไปทั้งอันนั้นเลยผมก็เลยเอานี่ออก
มันมืดแล้วมันมืดแล้ว เวลาก่อน5 โมงแล้ว เตรียมเข้าที่ safe zone
มายืนรออยู่หน้าประตูเลย
ไม่ไปตรงใน safe zone เลย
ผมไม่ตกไม่ตก คุณ ไม่ใช่ว่าคืนไม่ใช่ว่ารอบแรกคืนแดงเลยเนาะ
โอ้โห แล้วคืนแดงมันหายากไหมทุกคน
แวมไพร์อะ โอกาสมีประมาณ 0.000005%
คุณโม้ปะเนี่ย
โม
ฮะ
โมใช่
แล้วมันมีโอกาสเจอกี่เปอร์เซ็นต์
ประมาณห้าสัก30มั้ง
คือแล้วเราเจอบ่อยจัดเลยอะ
ไม่เอ้าเจอบ่อยเลยเหรอ
เราน่าจะโชคดีมากเลยนะ
30ไม่งั้นก็50ก็50ประมาณนั้น
ถ้า50ก็คือไม่ค่อยโชคดีเนี่ย
มันติดอะไรวะ
มันบั๊กไงมันชอบบั๊กอะ
ไม่อยากไป ลองขอดูข้างนอกดิ ข้างนอกไม่มีหาอะไรติดนี่
เดี๋ยวแล้วทำไมเวลาไม่เดินวะ
ดูข้างนอกดิ
ก็ต้องออกไปด้านนอกก่อน
ใช่ฟุกบอกแล้วต้องอยู่ข้างนอก มืดเลย
ออกมาแล้วมืดเลยว่ะ
นะ บอกเลยเนี่ย
แล้วก็เข้ามา safe zone เหมือนเดิม
มาเข้ามา
มีขวานครับเราสับซอมบี้
ปืนธรรมดาว่ะ
เออนี่ไงเวลามันเดินอยู่นี่นะ เฮ้ยคืนหมาป่าเหรอ
ไม่ใช่ธรรมดาแต่ให้มีเสียงหมาป่าหอนเฉย
เดี๋ยวแต่มันเป็นพระจันทร์มันไม่มีแสงเลยนะเว้ย บีมพระจันทร์ไม่มีแสงเลย
ถ้าจะไม่มีแสง ถ้าจะไม่มีแสงนี่แหละมันจะแค่ธรรมดา
ไม่มีแสงมันจะไม่ธรรมดาเหรอ
ธรรมดา
เฮ้ยหมวกผมมีไฟแล้วคือไฟมันส่องได้กว้างมากเลยทุกคน
สวย
คุ้มค่ากับ30 บาท
เมื่อกี้เหมือนนี่เสียงซอมบี้ตายตรงไหนวะ
ด้านนอกด้านนอก เดี๋ยวผมเก็บ
ส่องสว่างให้ผมหน่อย
ผมขอไปเก็บซอมบี้ก่อน มีลองสองตัว
เดินวนเดินรอบ
ผมคิดว่ามันคุ้มค่ากว่าไอ้คบเพลิงนั่นอีกนะ อันนี้แค่30มันส่องแสงได้กว้างมาก
เจอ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 
ฮะ
ใช่ซอมบี้แล้ว
ใส่รถไฟเลยไหม
ก็ค่อยทยอยใส่ ตรงไหนวะ
นี่เข้ารถไฟไม่ได้ ไปเราไปหาซอมบี้เพิ่ม ตอนนี้เชื้อเพลิงก็ได้เหมือนจะเยอะแล้วนะ
ข้างหน้าเอาเลยข้างหน้าเอาเลยข้างหน้าเอาเลย
ไปเก็บมาไปเก็บมา
ลองเก็บหันตัวเอง
ตอนนี้ผมเป็นนักขุดเหมืองเต็มตัวแล้วแต่ว่า ไม่มีอะไรให้ผมขุด
เช้าแล้ว
ถ้าเช้าแล้วก็ออกเดินทางได้
แป๊บนึงเจอซอมบี้ตัวต่อไป
มา ได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
สอง
ใส่เลยใส่เลย
เพิ่มไม่เกี่ยว
ไป
ขอให้ข้างหน้ามีเหล็กมีทองเถอะเอ้ย มีถ่านเถอะ
หือ
ขอให้ข้างหน้ามีถ่านอะ
ไหน
ข้างหน้าขอให้ข้างหน้ามีถ่าน ขอ
แต่ถ้าเจอทองอ่ะ
เจอบ้าน
เอ้ยเดี๋ยวเจอฝูงม้าอีกแล้ว
เจอฝูงม้าเชื้อเพลิงได้แต่กูไม่เอา
ตะกี้นึกว่ายูนิคอร์น
บ้านสองหลังเลยอะเอาไหม
ไหน
ผมมีปืนนะจอดเลยจอดเลยจอดเลย
ผมมีขวานเหมือนกัน มันไม่ใช่ขวานหรอกมันคือ pickaxe
ตายหนึ่ง
เดี๋ยวนะไม่เสียงเงียบ
เก็บซอมบี้เลย
อันนี้ร้านอะไร
อุ้ยอันนี้ซอมบี้ถือปืน
อันนี้ร้านอะไร อันนี้คุก
ถ้าไม่ตาย ไม่ตาย ข้างในมี
มันลุมผม ผมเกือบตาย
ข้างในมีปืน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 
ปืนอะไรเหรอ
ปืนพกปืนพกแล้วก็ไม่มีกระสุนเลยอ่ะ
อ๋อนึกว่าปืนทอง โอ้โห แล้วกระสุนไม่เก็บไว้ให้ผมเลย
ไม่มีกระสุนเลย มันไม่มีกระสุนอะไรนี้เลยดิมันมีกระสุนแค่สีทองอ่ะ
คุณไม่เก็บกระสุนสีทองไว้ให้ผมล่ะ ผมจะเอาไว้ตอนที่ผมมีปืน
อ้าว เรียบร้อย อันนี้อะไรเนี่ย
โอ้
อันนี้นมเออนมขายได้นมขายได้ เฮ้ยเอาปืนขายได้นะปืนขายได้นะ
ขายได้กี่บาท
20ไอเนี้ย นมก็ขายได้อันนี้เอ้ยอันนี้อะไร อ๋อป้ายประกาศที่เรานี่ไงไอ้ที่เราข้ามไปอ่ะไอ้ EP แรกอ่ะเนี่ย
อันนี้ขายได้ใช่ไหมนมอ่ะ
ขายได้เนี่ยนี่อันนี้เต็มขวดเลยเนี่ย แล้วเราก็กินได้ด้วย
เฮ้ยไม่เอา
เอาแจกันไปด้วย
กิน
แจกันขายได้เหมือนกันอ่ะแต่แค่5 บาท
เอามาดิ
5 บาท อ่ะเก็บ ข้างหน้ามีทอง
ไปเก็บทอง
แล้วก็มีบ้าน
เดี๋ยวเช็คของก่อนมีอะไรบ้าง
เฮ้ยมันอยู่ใกล้ๆบ้านพอดีเลยขับรถไฟไปดีกว่าปะมันจะได้ใกล้ๆเลย
เดี๋ยว เราเก็บของก่อน
โอ้ตอนนี้ซอมบี้4 ตัวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราจะเอาโปสเตอร์มาทำเตา
เอ้า
อะไร
คุณเอาเผา
ไม่ใช่ ผมเอาโปสเตอร์ที่ผมเจอในนั้น
ใช่
ทำไมอ่ะ
โอเคเตรียมตัวข้างหน้ามีบ้านนะเตรียมตัวจอด
ถ้าเป็นการเกมมิ่งผมขอแล้วกัน
จอดเลยจอดเลย จอดเลยจอดเลยมีทองด้วยจอดเลย
เฮ้ย มันเป็นด็อกเตอร์นี่หว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ด็อกเตอร์อันนี้ไอ้
General
แกนสปอร์ตไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
General General
แล้วก็เจอซอมบี้ชิบหายแล้ว เหี้ย
<laughs> ชิบหายแล้วเนี่ย
โอ้ยมีอานะมีอานะอุ้ยอุ้ย
เจอระเบิด
เก็บไว้เดี๋ยวไอ้จานทองนี่คืออะไรมีคุณค่า
นาฬิกาทอง
เลย
นาฬิกาไหมผมขอ
เออเอาดิ
แล้วนี่มีคุณค่าไหม
มีอันนี้มีคุณค่าแต่ว่าจะ
เอา คุณมาเบียดผมทำไมเนี่ย
ป้าย มา ฉันได้ป้ายมา
คุณเบียดผมอ่ะเมื่อกี้
ครับ ไป มี pickaxe อ่ะนายมี pickaxe ใช่ไหม
มี
เอาขุดทองเลยตรงนั้นมีทอง นี่กันไว้
ทองเป็นของผมเหล็กเป็นของคุณ เดี๋ยวแล้วคุณเอาจานทองไปเหรอ
เยี่ยม ใช่
แฮ่แฮ่แฮ่เอามา
ครับ
เออเอาก็เอาเลยอันนั้นนายเป็นคนเจอไม่ใช่เหรอ
อ่ะจานทอง
ว้าว แล้วคุณมีกระสุนเท่าไหร่แล้วเนี่ย
90
โอ้โหเยอะไม่เบาเลยนี่หว่า ไป
อ่ะใส่ถังไปด้วยโอเค
ตอนนี้2,000 เมตรอยู่เลยนะทุกคน
โอ้ดี ตอนนี้คุณจะมองไม่ค่อยเห็นแล้วตอนนี้ผมจะดูข้างนอกให้ ข้างหน้าอะไรอ่ะทองเหรอไม่ใช่ดิ
มันคืออะไร
ทอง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 
คุณขับรถไฟมาหาผมหน่อย
แต่
เฮ้ยจะมืดแล้วเหรอ
เราตอนนี้ประมาณ9แล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย จะมืดแล้วอุ้ย
9 โมงเช้า เฮ้ยเชี่ย9 โมงมืดนี่หว่าเฮีย
มืดตึบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามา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 เดี๋ยวเร็วเร็วเร็วไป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 รอบนี้ไม่แวะไป
มืดตึบเลยทุกคน
เอาฟ้าผ่าฟ้าผ่า
คืนฟ้าผ่ามันอาจจะมีหมาป่าก็ได้ เพราะตอนนั้นเราก็เจอเหมือนกัน ใช่ไหม เฮ้ยเจอบ้าน
อืม ไม่ต้องแวะไม่ต้องแวะไม่ต้องแวะ
กำสมิธน้อย
เอาเลยเอาเลยเลยแวะเลยแวะเลยแต่รอให้เช้า ข้างในมีซอมบี้นะระวัง
กำสมิธหรือเปล่าว่าบ้านสีน้ำตาลอ่ะ
มองไม่เห็นอ่ะ การสมิธ
จริงดิ ถ้ามันมีปืนทองกับกระสุนทองผมขอแล้วกันนะ
เออ นอนรอพายุฝนไป
แล้วคุณอยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
รถไฟไง
ไม่หมายถึงคุณตอนเนี้ยตัวคุณอะ
อยู่บ้านแม่และบ่ายและช่วงเย็นนี้จะกลับแล้ว
แล้วตอนนี้ตี 2อยู่เลยคุณ ตี 3แล้วทุกคนตี 3แล้ว
ชุบ
เยอะ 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 น่าจะไปถึงอยู่นะทุกคนเลย 5,000 เมตรก็จะถึง safe zone อุ้ย ตอนนี้ตี 4แล้วนะทุกคน เรามา เฮ้ย ตี 5แล้ว จะเช้าแล้วเมื่อไหร่จะเช้าวะ ไปละ
ใช่ละ
เออ
ผ่านเลย
ทุกคนไม่ว่าเป็น gunsmith หรือเปล่า
นางเอ๋ย อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้
ทุกคนมันไม่ใช่ gunsmith อะ มันคือเฟอร์นิเจอร์
นั่นมันคืออะไร เออเผื่อมันเป็นของดีนะ
ถ้าปืนไม่มีกระสุนนี่ขายได้กี่บาทวะ
มีถ่านมีถ่านมีถ่าน
ไม่มีซอมบี้อยู่ตัวหนึ่งอะ
มีถ่านสองก้อน เฟอร์นิเจอร์อะไรมีถ่านวะพอไม่เป็น อุ้ยป้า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 ยอุ้ยของเฟอร์นิเจอร์นี่ไงถ่านอุ้ยถ่านสามก้อนเลยเหรอ
ก็ของดีเลยไม่ใช่เหรอ
เยี่ยมไปเลย เดี๋ยวเอานี่ไป
เดี๋ยวคุณมาเก็บถ่านด้วยสิ
แปะให้
กระเป๋าผมเต็มแล้วอ่ะ
อ่ะเต็มแล้วเหรอ โอ้ my god เต็มไวมาก
หนังสือนี่เอาไปเป็นขยะได้นะ
กระเป๋าผมมีเท่าไหร่เนี่ย นี่
เชื้อเพลิงอ่ะเชื้อเพลิง
โอเคกัน
เก็บเชือกไปด้วยเก็บเชือกไปด้วย
เออ
เป็นเชื้อเพลิงได้ เป็นเชื้อเพลิงได้
เชือก เชื้อเพลิง อะไรก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็เศษซากซอมบี้ แล้วก็ป้ายโฆษณา
แล้วก็
ข้างหน้ามีฐานด้วยว่ะ
ทุกคน ขอหยุด EP 1 ภาค 2 ไว้เท่านี้นะทุกคน